Q&A
เป็นคนซุ่มซ่ามชอบกินข้าวหกหวานมันอร่อย
หวานมัน
เปล่าเขาไม่ได้แรง
จ้าหนึ่งจ้าอาจ้าเอ้ยพอละ
เป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
เอ้ยใครเขาจะทำแบบนั้นมึง
หลับตาคิดปุ๊บไปเลยหาย
ชีวิตมันเป็นยังไงช่วงนี้
อย่าจี้จุดน้อง
อย่าจี้สุดอย่าจี้สุด
วันนี้มันรวมตัวกันสามสาวเนี่ยคือจะมาทำอะไรกันครับวันนี้
ก็
ใช
เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด
่ โอ้
ค่ะ
วันนี
รุนแรงมาก
้ เราก็เลยต้องอยู่ที่
สตูดิโอ นะคะของมาวิโล
MawiloChannel นะคะ
เห็นเรานั่งเรียงอย่างนี้ไม่ใช่มาแถลงการอะไรนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่เรามา
Q&A ก็คือเราได้รับคำถามจากคุณ
ใช่เราเปิด IG ให้แบบทุกคนแบบส่งคำถามมาว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกเรา3คน
ใช่
ใช่
ใช
บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
่
สามสาววันนี้นี่คือนัดกันแต่งตัวมาหรือเปล่าคะเนี่ย
เอาแน่นอนเรามาทีมเดียวกัน
ใช่ไหมคะสมัดยอมค่ะ
ทีมเดียวกั นมัดย้อม
สวย
มาเราก็คัดคำถามมาแล้ว
อ่ะเรามาเริ่ม ใช
แบบ basic basic เลย
่ คำถามแรกค่ะไปค่ะ
คำถามแรกชื่ออายุอะไรกันคะอายุเท่าไหร่กันคนถามเยอะมากคำถามนี้
ไม่บอกอายุได้ไหม
ไม่ได้
อายุ
บอกเราบอกไม่เราบอกหมด
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋อโอเค
แก้มค่ะอายุ27ค่ะ
แบบ20อะไรเงี้ยยังเด็กๆอยู่
โอ้ยน้องแนน
ฉีดยาเข็มใหญ่
แนนนะคะก็อายุ23ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแก้วนะคะอายุ28ค่ะ
ก็น้องแนนเด็กสุดเนาะ
เด็กสุด
เด็กสุด
แก่สุดก็
ค่ะ
แบวสุดอีใบ อ่ะคำถาม
คำถามต่อไปคำถามที่3รู้จักกันได้ยังไงคะทั้ง3คน
รู้จักเพราะว่าพี่บอลรายการชนีตุ๊ด
เออ
ช่อง MawiloChannel เหมือนกันค่ะเรารู้จักกันผ่านพี่บอลเนาะเพราะว่าเราเรียนที่มอบูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
รู้จักพวกเรา3คนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
ชวนพวกเราทั้ง3มา
ทำงานด้วย
ทำด้วย
ใช
กัน
กัน
่
แต่พี่แก้วกับพี่แก้วคือรู้จักกันมาก่อนแล้ว
ใช่เป็นเพื่อนสนิทกัน
เป็นเนื้องอกค่ะ
เป็นเนื้องอก
เพราะฉะนั้นก็จะรู้เรื่องของกันและกันเยอะใช่ไหมคะ
ก็เรียกว่าทุกรูขุมขน
นิดนึง
แล้วก็เพิ่งมารู้จักกับแนนที่รายการนี้อะไรเงี้ย
ใช
รู้จักแล้วน้องก็บอกว่าไม่น่ารู้จักพวกเรา
่
เฮ้ยมาดีใจดีใจที่รู้จักค่ะ
สองคนเลย
ไม่จริงใจ ไม่จริงใจเลยค่ะโอ้
ไปคำถามต่อไปดีกว่าค่ะ
อ่ะค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเป็นยังไง
ไลฟ์สไตล์
การแต่งตัวส่วนมากเป็นยังไงแล้วก็ชอบเที่ยวในที่ที่ไหนดีกว่าไหม
อ๋อ
โอเค
ว่า
โอเค
ได้
ที่ที่จะเจอได้หรือว่าที่ที่จะไป
การแต่งตัวส่วนมากก็แล้วแต่ที่ที่จะไปแต่ส่วนมากจะ สบายๆมากกว่า
เช่นตัวที่ใส่อยู่นี้ไปนี้ค่ะ
ก็สบายๆแต่วันนี้คือมาถ่ายรายการไงมันก็จะแบบอีกลุคนึงแต่ว่าถ้าปกติก็ชอบแบบสบายๆง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ซื้อกางเกงเจ๊
นั่นก็สบายไปไม่ได้เป็นคนแบบ fast fashion อะไรขนาดนั้นแล้วแต่สถานที่แล้วก็โอกาสที่จะไปมากกว่า
อื
ต่อไปน้องแนนค่ะ
ไลฟ์สไตล์แบบชีวิตทั่วไปถ้าแบบไม่ได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยก็แบบเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นทั่วไปเหมือนคนปกติเลยอะไรเงี้ยแต่ก็จะชอบแบบใส่แบบเดรสอะไรอย่างงี้บ้างเงี้ยเพราะว่า
อืม เออ อืม
แต่งง่ายด้วยความที่เราแบบไม่รู้จะแต่งอะไรอ่ะคือแบบ
เออ ตัวเดียวจบเออ
แต่ส่วนใหญ่มันก็แล้วแต่โอกาสสถานที่ที่เราจะไปแหละว่า
เออ
วันนี้เราจะไปไหนเราจะแต่งยังไงอะไรเงี้ย
ของแก้วก็จะเป็นพวกแบบแต่งตัวตลอดเวลาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ขยัน
ดู
เออแบบไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
ขยันหนึ่ง เออ ขยันหนึ่ง
ยืนโชว์ชุดนิดนึงค่ะแก้วยืนโชว์ชุด
เออ
เออ
นิดนึงว่าวันนี้
แบบนี้ค่ะ
ขยันหนึ่ง
ขยันแต่งตัวแล้วก็แบบต้องมี
เออ
prop จ้อยเซยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือพยายามแบบ
อืม
mix and match เนาะเออไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าบ่อย
เออ อ่ะคำถามต่อไป
อ่ะต่อไปนิสัยของตัวเองค่ะนิสัยของแต่ละคนเป็นยังไงคะ
นิสัยของแต่ละคนเป็นคนซุ่มซ่
อืมคิดว่า
เออ
ามชอบกินข้าวหก เออข้อเสียจริงๆก็เป็นคนซุ่มซ่ามแหละชอบแบบเดินเตะนู่นเตะนี่ปกติก็เงียบๆค่ะแบบห่วงความเป็นส่วนตัวนิดนึงเอออยู่ดีก็หายอะไรไม่ตอบนี่คือบ่อยมาก
อืม แบบว่าถามไปประมาณ2 วันตอบอะไรเงี้ย
ตอบแชท
แต่คือมันก็มันบอกว่ามันตอบในใจไปแล้วอะไรเงี้ย
ตอบทิปเออ
ตอบทิปหนึ่ง
เออ
แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็แบบเล่นปกตินะเออ
อืม
ใบแก้วล่ะคะใบแก้ว
ก็จะเป็นคนที่แบบเงียบๆชอบอยู่เงียบๆคนเดียวเออ
เออ
เชื่อไหม
ชอบอยู่เงียบๆเชื่อหน่อยเถอะ
ไม่เพราะว่าจริงๆพอเราอยู่หน้ากล้องก็อีกแบบ
อ่ะถ้าแบบ
เออ
เออ
ได้ชอบอยู่เงียบคนเดียวแล้วก็
เงียบๆคนเดียว
เงียบๆคนเดียว
เออเป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นพวกหน้าดุถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักอะไรเงี้ยเห็นหน้า
ว่ามึงก็ดูทุกอย่าง
เดี๋ยว
เออ
อ่า
เออก็แบบเป็นคนหน้าดุอะไรเงี้ยเป็นคนตรงๆมีอะไรพูดตรงๆอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าแบบเอ้ยอีนี่มึงแรงหรือเปล่าเปล่ากูไม่ได้แรงกูแค่พูดตรงๆ
เออ อืม อืม
ของแนนเหรอนิสัยโดยทั่วไปก็คือแบบคนจะชอบคิดว่าไม่ค่อยพูดเป็นคนเงียบๆอะไรเงี้ยแต่คือถ้าได้คุยจริงๆก็คุยนะก็คือแบบ
เออใช่
เออ
ปกติแหละเป็นคนแบบเฮฮานู่นนี่นั่นแต่ถ้าแบบว่าถ้าเราไม่รู้จักใครก่อนหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่กล้าคุยกับเขาก่อนไงเราก็จะดูแบบเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขามาคุยอะไรเงี้ยก็คุยไม่ได้แบบอะไร
เออ อืม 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 อืมอืม ต้องใช้เวลาจูนกันนิดนึง
ใช่
ใช่
อืม
เป็นคนสนุกสนานแหละเอาจริงแต่
เล่น
แต่
แบบบาง
ตัวเอง
น่าเครียดเลยนะ
แต่นายเครียดนะแต่สนุกสนานแหละ
สนุกสนานนะ
สนานแหละ
ที่แบบคิดอะ
เออ
สนุกสนานนะแต่น่าเครียดมาก
เออ
งงมาก
เออเป็นคนน่ารักคนหนึ่ง
เอ้ยได้เหรอวะชมตัวเองปะวะ
ไม่มีข้อเสีย
ข้อเสีย
ข้อเสียคือ
แบบว่าถ้าอยู่แบบนิ่งๆอะไรเงี้
แบบน่าเครียด
อ๋อก็จะแบบอืม
ยก็จะแบบว่ามีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเรื่องอื่นเลยครับแบบเช่นแบบใช้ของคนอื่นโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเช่นแบบมาแขวนเสื้อสีแดงของเขามาใช้อย่างเงี้ย
ไม่เคย
ไม่ไม่
ใครวะใครเขาจะทำแบบนั้นมึงอ๋อ
มึง
อ่ะคำถาม
เออ
คำถามต่อไปอะ
ต่อไป วิธีดูแลตัวเองวิธีดูแลหุ่น
น้องไม่ใคร น้องไม่ใครเลย
วิธีดูแลตัวเองยังไง
อ่า
อ่ะเอาดูแลตัวเองก่อน
อ่ะใบแก้วก่อนเลยคนแรก
ก็ออกกำลังกายคุมอาหารค่ะของทอดของมันพวกเนี้ยไม่ค่อย
เขาหุ่นต้องโชว์หุ่นแล้วหนึ่งแม่โชว์หุ่นแล้ว
อ่าไปจ้าหนึ่งจ้าอาจ้าเอ้ยพอละ
สักนิ
สักนิดนึงใช
น้องแนนครับเป็นยังไงล่ะครับน้องแนน
่
อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้วเร็วม
ออกกำลังกายยังไง
ออกกำลังกายก็ฟิตเนสค่ะเข้าฟิตเนสแต่ว่าก็จะเล่นแบบให้มันพอดีพอดีกับร่างกายเรา
เออ
ต้องออกทุกส่วนจะได้ทุกส่วนเออ
เออใช่
ของแนนก็ไม่ออกเลยค่ะ
ไม่
<laughs> ไม่ออก
ไม่ ไม่ออก
ยุ่งกับหนูสิคะพี่
แบบว่าด้วยความที่เราเป็นคนผอมอยู่แล้วอาจจะโชคดีตรงนี้คือทุกคนก็แบบคิดว่าเราทำยังไงถึงผอมคือแบบมันผอมมาเป็นแบบกรรมพันธุ์
<laughs> เป็นโครงเล็กใช่เป็นคนโครงเล็ก
มันเป็นแบบตั้งแต่เกิดแล้วก็คือผอมมาตั้งแต่เด็กแล้วบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองผอมเกินก็พยายามกินนะแต่แบบมันก็จะออกแค่ตรงหน้าถ้าอ้วนก็
เออ เออ
ออกแก้ม
คือ ใช่สังเกตแก้มนั้นเลยก็คือแบบ
หน้ากลม
แก้มเยอะขึ้นเออเอ้ย
แก้มนุ่มนะคะ
อันนี้คือยังไง
ใช่แต่ก็แบบว่าแต่ก่อนก็ออกกำลังกายนะแล้วก็แบบหยุดมาแล้วก็คือหยุดยาวเลยอะเปลี่ยนมาเป็นแบบคุมอาหารแทนเพราะว่าเราไม่ได้
อืม
เออ
ออกกำลังกาย
อืม
วันนี้พูดแบบไม่รู้เรื่องเลย
คลายลิ้นแล้วแหละ
แต่น้องแนนเห็นอย่างนี้นะคะน้องแนนไม่ดื่มน้ำอัดลมเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่แนนไม่กินน้ำอัดลมแล้วก็พวกแบบขนมอะไรเงี้ยก็นานๆกินทีกินแบบให้หายอยากพวกขนมนะแต่น้ำอัดลมแนนไม่ชอบกินอยู่แล้วไงก็เลยแบบ
อืม
พวกน้ำหวานอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยเพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราก็เลยต้องคุมเรื่องนี้เองแต่ความจริงเป็นคนแบบชอบมากเลยนะแบบขนมหวานของทอดอะไรเงี้ยคือชอบกินใช่ใช่
เออ เออมันอร่อยคือทุกอย่างทุกอย่างที่อร่อยก็คือจะเป็นของหวานและของทอดมันคือมันอร่อย
จริง คือเราต้องอดทนนะคือเราต้องแบบเอาให้อยากจริงๆแล้วค่อยกินอ่ะคือเก็บไว้ให้อยาก
เออใช่ใช่
กูอยากทุบปืนแล้วน้องแนน
แต่ก่อนแก้มก็เข้าฟิตเนสค่ะแล้วแบบออกหนักมากจนแบบเข่าข้างซ้ายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะรับน้ำหนักเยอะเอออะไรอย่างเงี้ยเออเรากลายเป็นว่าตอนเนี้ยเข่าแบบเหมือนข้อไม่ดีอ่ะรู้สึกได้อ่ะเออมันก็เลยออกหนักได้ไม่เท่าเมื่อก่อนตอนนี้ก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นแบบ
ผิดรูปเหรอ
cardio แทนเออแล้วก็เน้นคุมอาหารแทนไม่ค่อยได้กินจุกจิกเท่าไหร่มันก็ช่วยได้
แล้วก็นอกจากดูแลหุ่น
เออ
ดูแลผิวหน้ากันยังไงคะหน้าใสมากเลยแต่ละคน
ยังไงวันนี้
เคล็ดลับยังไง
วันนี้ยังไง ยังไง ยังไงวันนี้
ลูกค้าเข้าสิคะ เคล็ดลับหน้าใส
เคล็ดลับหน้าใส
มันคืออะไรค
ของสามสาว
ของอะไรคะ
ะ
LEGASkincare ของอะไรนะคะ
มันทำยังไง LEGASkincare ค่ะทุกคน
ของอะไรนะคะ
LEGASkincare ค่ะ
ใช่ก็เนื้อของเขานะคะจะบางเบาซึมซับง่าย
อืม ใช่ไม่เหนอะหนะ
อืม
ใช่
อืม
เป็นเซรั่มแบบสูตรเข้มข้นเนาะแล้วเขามีไฮยาลูรอนที่จะช่วยแบบให้ผิวชุ่มชื้นกระชับนะดูอ่อนเยาว์
นอกจากนั้นก็ยังมีสับปะรดทองคำที่ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนด้วยอันนี้ก็จะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะแล้วก็ทุกเพศด้วย
เวลาใช้ก็ใช้ก่อนนอนแล้วก็ตอน
ตอนเช้าใช่ใช้ขวดเดียวก็คือจบเลยจบครบแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ
อืม
LEGASkincare เข้าไปที่ Facebook ของเขาได้ชื่อว่า
LEGASkincare ค่ะ
เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะทุกค่น
ใช แอดมินรอตอบทุกคนอยู่นะคะก็จะได้หน้าใสแบบพวกเรา3คนเกาหลีแบบนี
อืม เคล็ด้ลับง่าย
ใช่ค่ะ
ๆคำถามต่อไปก็คือกลัวอะไรกันมั่งคะหรือแบบไม่ชอบอะไรมีสิ่งที่ไม่ชอบไหมมีสิ่งที่กลัวไหม
ก็ต้องมีอยู่แล้วนะ
เออแก้มเอาแก้มก่อนแก้มไม่ชอบ
กลัวเขาไม่รักค่ะ
เขาไม่รักเขาไม่รัก
โอ้ย อันนี้กลัวหนักเลย
ทำจิตทำใจให้ยอมรับมัน
กูยอมรับแล้วจบไปแล้ว
แล้ว จบไปแล้วเหรอ
move on เรียบร้อย
จบปีเลยชีชีหรอ
เออจบแล้ว
เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรเตี้ย
เออนี่ไม่เป็นไรกลัวหนูค่ะกลัวตุ๊กแกไม่ชอบของอย่างนี้แต่ว่าจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยแมงสาบโอเคได้บินได้แล้วแต่ตามใจเลย
บินมาเกาะเลย
ได้ตามใจเลยสิ่งที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบคนเจ้าชู้ค่ะ
เอยเอออ่ะ
ก็คือดอกจันไว้ใหญ่ๆเลยก็คือไม่ได้อ่ะน้องแนนค่ะน้องแนน
กลัวแมงมุมแล้วก็แบบนกอ่ะ
อ่ะน้องแนนแล้วนกอยู่ทั้งโลก
ไม่คือแบบอ่ะถ้ามันบินอย่างนั้นได้แต่แบบที่กลัวเพราะถ้าแบบไปอยู่ในแบบสวนสัตว์หรืออะไรที่แบบ
เออ
มาเกาะ
บินมาเกาะอะไรเงี้ยไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบเคยโดนนกบินมาชนเราอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เราก็เลยแบบ
ไม่ได้
เออ กลัว
นกรักไงบินชนไง
เออเออ
แล้วก็แมงมุมเท่านี้แหละที่แบบไม่โอเค
เอออ่ะ
ของกูก็ไม่ชอบหนอนไม่กลัวกลัวหนอนอ่ะแบบมึงเข้าใจว่าแบบ
เออ มันหยุย
เห็นแล้วแบบเออหนอนทุกอย่าง
หนอนทุกอย่างแล้วไส้เดือนอะไรเงี้ย
เออมันหยุย
แล้วก็เคยโดนเพื่อนอ่ะหยิบไอ้หนอนเขียวๆหนอนชิเมโจไดอ่ะ
เออ
เออโยนใส่อ่ะ
เออแต่ก่อนฉันก็เป็นแต่ก่อนเป็นคนหยิบตุ๊กแกโยนใส่เพื่อนแล้วไม่เพราะว่าไม่เคยเห็นตัวจริงก็เลยแบบไม่กลัวแต่พอวันนึงอ่ะอยู่ดีตุ๊กแกเข้าบ้านชิบหายกลัวขึ้นมาทั้งนั้นนะแบบเหมือนแบบกรรมตามสนองอ่ะมึงแล้วแบบกูเห็นตัวจริงกูแบบเชี่ยแบบเข้าใจแล้วเข้าใจเพื่อนทำไมเพื่อนถึงกลัว
แล้วทำไมกลัว คำถามสุดท้ายถ้าขอพรสามข้อได้อยากจะขออะไรกันคะ
ข้อแรกอยากได้เงินสักล้านล้านค่ะ
ล้านล้าน
ล้านล้านไปเลยจะได้อยู่สบายอยากไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำธุรกิจเอ่ยนู่นนี่นั่นเอ่ย
เพราะความสุขในบางครั้งมันต้องใช้เงินใช่ไหมคะแก้ว
ใช่ค่ะ
สามข้อข้อสอง
อ่ะข้อสองข้อสอง
ข้อสองเหรอก็ อุ๋ยไม่อยากเข้า เรื่อง
พูดไว้เราไว้ในฐานที่เข้าใจทุกคนน่าจะเข้าใจ
เราทุกคนน่าจะเข้าใจ
แล้วก็ข้อสามก็อยากให้โลกนี้มีแต่คนดี
เพราะว่า
เพราะว่าทุกคนจะได้มีความสุขเยอะๆจะได้ไม่ต้องมีความเครียด
เออ น้องแนนจ้า
เอาก่อนเลยแนนยังไม่ได้คิด
อ้าวพี่เหรออ้าวเดี๋ยวไม่ได้คิดเอาโยนข้อแรกก็คือขอสมองก่อนเลยค่ะ
เออ
ขอสมองก่อนเลยค่ะอย่างแรก
สมอง
มีเหตุผลเพราะว่าสมองอ่ะมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างทุกคนเพราะถ้าเรามีสมองเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรได้เยอะถ้าวันหนึ่งเนี่ยเงินหมดเราก็ใช้สมองในการหาเงินได้เพราะฉะนั้นสมองเยอะขึ้นรอยหยักเยอะขึ้นเนี่ยต้องทำอะไรได้เยอะแน่นอนข้อ2ก็คือขอเป็นเงิน <laughs> สำคัญมากจริงๆค่ะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็อยากให้เงินไหลมาเทมาเยอะๆข้อ3นะคะก็คืออยากให้ช่องนี้เจริญเติบโตค่ะเย้
ปังมาก
อยากให้พวกเราทุกคนเติบโตไปด้วยกัน ดี
นี่
อ่ะได้มาเอ้ย
โฆษณาเข้านะ
เงินไหมคะ
เข้าใจก็ได้ค่ะ
ลูกค้าเข้านะคะช่วยหน่อยนะคะ
น้องแนนน้องแนน
ของแนนเหรอขอพรได้ข้อแรกอยากมีพรที่แบบพูดได้ทุกภาษา
อ๋อ
เออ
อยากบินหัวโลก
รู้สึกว่าแบบ เออทำอะไรก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันน่าจะดีถ้าแบบพูดได้ทุกภาษาเออ
อย่างนี้พี่มีสมองแสดงพี่ก็พูดได้ทุกภาษาเหมือนกัน
มึงอย่าโยงอย่าโยง
อ้าวไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอข้อสองข้อสอง่
ใช พรข้อสอง
อะไรของมัน
น้องแนนวันนี้ขายลิ้นก่อนวันนี้ลิ้นพันมาก
ขอพรข้อที่สองก็คือ อยากให้แบบมีความสุขตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ได้ปะ
เป็น
ได้อ่ะ
เออใช่แต่มันก็ไม่น่าจะดีมากหรอกปะแต่ก็คิดว่าอยากได้พรข้อนี้
อืม เออ
แล้วก็ พรข้อสุดท้ายก็คือเงินค่ะเศรษฐกิจแบบนี้โควิดแบบนี้
เงินเออเงินค่ะ
แบบประมาณนั้น Q&A
อืมก็
ของเราพอจะรู้จักกันมากขึ้นไหมคะ
Q&A ทำแค่นี้มันก็ธรรมดาไปพี่บอลคะเราก็มีคำถาม Exclusive ให้คนอื่นเขาได้ทราบบ้าง
อ่า
พี่บอลมีคำถามอะไรจะถามสาวๆไหมคะคิดว่าไซส์สำคัญไหมสำหรับการใช้ชีวิตคู่
ใส่อะไรใส่อะไรใส่รองเท้า
ไซส์รองเท้า 49 52 54 56
ผู้ชายบ้าอะไรใส่รองเท้าใหญ่ขนาดนั้น
ยิ่งขนาดใหญ่มันทำให้ชีวิตคู่มันดีขึ้นไหมคิดว่า
เออเออเออคิดไหมเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาพูดเรื่องนี้เยอะนะเพราะแบบว่า
ไม่ ไม่คิดว่าไม่นะ
ไม่ใช่ไหม
ใช่สำหรับแมนคิดว่าไม่
มันไม่ได้สำคัญที่ขนาดเนาะมันสำคัญที่ลีลา
ลีลา
เอาถูกว่า
แก้มล่ะแก้มล่ะแก้มมาคิดว่าขนาดสำคัญไหม
โอ๊ยพ่อแม่ฉันดูรายการนี้ อีว่าดีดิ
โอ้โหมึง26 27แล้วพ่อแม่เข้าใจ มึง
ไม่ใช่เอออะไรเออนั่นแหละ
มึง ไซส์รองเท้า49มันก็แบบมันไม่ได้อะมันไม่พอดี
เออมึงเข้าใจป่ะว่าใส่รองเท้าอ่ะ
มัน 52นี่มันก็ยังพอรู้สึกนิดหน่อย
ใช่ไหมใส่รองเท้า49มันก็ไม่ได
อ๋อ ยิ่งใส่รอง้เท้าใหญ่ก็ยิ่งเติมเต็มความอบอุ่นเราได้เยอะ
ไม่ได้
มันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็ไม่ได้แบบ 100%แต่
ถ้า56ไปมันก็จะเจ็บไป
สุดท้ายแล้วเอาจริงๆคือเราก็ไม่ได้เลือกเขาจากตรงนั้นนึกออกปะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่ะยังไงต่อเราก็ Q&A กันจบแล้ว
ใช่
แต่
แต่เราจะ
เราจะมา Q&A กันธรรมดาธรรมดาไม่ได้เพราะว่านี่คือรายการ
มาค่ะสิ
เอ้ยเป็น เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าสู่ช่วงเกมการแข่งขันเพื่อจะหาผู้ชนะในวันนี้นั่นเองเกมในวันนี้คือนมแก้วไหน
ไทยเซ ก็คือลุ้นตามนะยังไงมันเล่นยังไง
ก็วิธีการคือทางทีมงานเนี่ยจะเตรียมแก้วให้2ใบอยู่ที่ทีมงานเองให้เลือกใบแก้วใบที่1หรือแก้วใบที่2โดยก็จะมีคนกิน1คนและอีก2คนทายว่าแก้วที่เขากินนั้นเป็นนมหรือว่าน้ำกะทิ
อ่า เล่นทั้งหมด
เล่นทั้งหมด3รอบรอบละคน
อ่า อ่าโอเค
เพื่อที่จะหาว่าใครคือผู้ชนะนั่นเอง
โอเคแล้วแพ้โดน
แพ้ก็โดนวาซาบิจุกๆไปเลยแม่
โอโอเค ใครก่อนคนแรกเอาเนยออกไหม
อะไรออก
โอเคมาน้อยออกอ่ะน้องแนนปล่อยยิงชุบเดี๋ยวก่อนชนะหรือแพ้
อีสัตว์
มึง
กดอะไรอ่ะ
ด่ากู
แพ้ได้สอง
โอเค
แพ้คนสอง อ่ะ
กูคนสอง
เอาเลยค่ะจัดที่จัดทางค่
อะยังไง
อ่ะ
ะ
ยังไง
ย้ายไปค่ะ
น้องแนนเลือกเบอร์1หรือเบอร์2ดีคะนี่1หรือ2 ดีค่ะ
เบอร์สองค่ะต้องได้อะไรนะ
เฮ้ยยังไงนะ
ได้กินนมแน่ๆเลย
โอ้ย อ่ะกรึบค่ะ
คุยเยอะเหมือนกันนะ
เอาให้หมดเลยเหรอหรือยังไงเฮียหมดดีเลย
หมดดิไม่งั้นผมก็รู้ดิ ได้อะไรเนี่ยน้องแนนได้อะไร
หันหน้ามาเลย
นมบูดหรือเปล่า
ได้อะไร
ไม่รู้
อ่ะให้น้องแนนบายบายหน่อยบายบายแกล้งแกล้งแบบหลอกๆเขาหน่อยค่ะน้องแนนเอาไง
แบบ
หลังจากกินเข้าไปคือเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะกูว่ากะทิชัวร์อ้วนขึ้นมาเนี่ยกินกะทิจะเยอะเชียว
ตอบว่าที่น้องแนนกินเข้าไปนั่นคือ
กะทิ
น้องแนน กินอะไรเข้าไป
ได้กินปะไม่ได้กินแต่แบบตอนจะกินอะเหมือนแบบลังเลอะแบบค่อยๆเข้าไปอะ
น้องแนนได้0 คะแนนค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือแพ้เหรอ
ยังสามรอบ
เผื่อจะมีคนแพ้2 คนไงน้องแนนเราก็ต้องหาคนแพ้อีกหนึ่งทีไง
เฮ้ยเกมไวมากเลยนะ
เอาละค่ะคนถัดไปเป็น
ต่อ
แก้ม
แก้มเบอร์1หรือเบอร์2คะ
เบอร์2ขอดมก่อนนะคะ อ่ะกินแล้วนะ
ต้องมองตากูด้วยนะ
พรุ่งนี้แหละกินเสร็จอะอีดอก
Acting เก่ง acting เก่ง แม่พูดอะไรสักหน่อยมะ
อร่อยหวานมันอร่อย
หวานมันหน่อยแบบ
อร่อย
ตาแข็งมากเลยนะ
ยังไงวะไม่รู้อ่ะ
เป็นไงครับเราจะตอบหรือยัง
เราคิดว่าไงนม
นม
ตอบนมค่ะเขากินนม
แก้มได้เป็น
เป็น
นมกูว่านม
ได้อะไรวะ
เป็นนมเพื่อน
อ่ะเห็นไหม โอ้ยอะไรอะกูว่าภาษา acting
แก้วเนี่ยคือแก้วหนึ่งก็คือกะทิโคตรเลยนะ
อ๋อเหรอ
ก็
เออสูตรไอ้สูตรเหมือนกันวะสูตรเหมือนกันเด้อ
คะแนนเท่ากัน
ว่าเบอร์ 1
เบอร์อะไรคะ
หรือเบอร์2ดีคะ
เบอร์สอง
เอ้ยเขาเลือกเบอร์สองว่ะ
ตื่นเต้น
เฮ้ย
ออสการ์
ดูลังเลนะ
ตากูกระตุกแล้วนะตอนนี้ อุ๊ยมันต้องรีบกินขนาดนั้นเลยเหรอ
มันเป็นยังไงคะ
ไม่บอก
ไม่บอกเลยเหรอไม่ใบ้เลยเหรอเหมือนกินแบบอยากให้มันจบๆไปอ่ะ
เสียงสั่นอะ กินแบบ
กึกไปเลยอ่ะเออ
บรูฟเลยแบบกรึบเดียวอะ
ใช่ เออ
กะทินะ
กะทิเออกะทิ
กะทิค่ะ
ชัวร์
แก้วได้เป็นอะไรคะ
นมค่ะ
แก้วได้เป็นกะทิ
เขาเป็นคนหลอกลวงเก่งอ่ะเขาเป็นนางร้ายอ่ะ
เพราะฉะนั้นคนชนะในเกมนี้ก็คือใบแก้วค่ะ
ให้เขาชนะบ้างน้องแนนให้เขาชนะบ้าง
ใบแก้วคะใบแก้วจะเลือกให้แก้วกินวาซาบิหรือโชยุดีครับ
ไปจุกชนะกินโชยุแพ้กินวาซาบิ
แพ้วาซาบิเหรอ
แพ้วาซาบิหนึ่งสองสามได้ยังไป ฉันกินโชยุจ้า
เมื่อกี้ออกอะไร
น้องแนน
เมื่อกี้ออกอะไรเมื่อกี้เรา
กล้องเห็นอยู่เมื่อกี้น้องแนนออกอะไรคะ
อะไรมา
ออกคอนไม่ใช่หรอเราช่างพอบอกกันไกลฟาดเลย
แพ้กันไกล
นี่ค่ะบทลงโทษของเรานะ
มึงต้องเอาตะเกียบนะคือต้องกินทั้งก้อนนี้เลยอะ
ใจเย็นใจเย็นใดๆก็คือใหญ่มาก
อ่ะบายจัดการ
ต้องไปใช่ไหม
กินอีก
หลับตากินปุ๊บไปเลยหายฮึบเลยฮึบ
โอ้โห
กินแบบ
อยากให้คนได้รับรู้กลิ่นมากอ่ะ เดี๋ยวเรารู้กัน
เข้าไป อ่ะอ่ะ โอ้ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา จี๊ดจี๊ดมันจี๊ดชีวิตมันเป็นยังไงช่วงนี้
อย่าจี้จุดน้อง
อย่าจี๊ดสุดอย่าจี๊ดสุดโอ้ยน้ำตามา ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆมันเยอะจริงๆไม่เป็นไรนะทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี ไม่เป็นไรสู้ๆ
โหคือแบบ
สุดปะ
แบบมันจะมาแบบนึกว่าหายแล้วนะ
มาอีก
มาอีกโอ้โหแบบ
สุดจริงแล้วอันนี้คือแบบวาซาบิสดอ่ะโอ้ยมึง โอ้ยไป ไปใจเย็น
เขาเรียกว่าข้าวย้อมสี
โอ้โห
เห็นไหมบอกแล้ว
เป็นไงคะรู้สึก
จากที่วันนี้พูดไม่รู้เรื่องนะต่อไปก็คือช่วยแปลไทยเป็นไทยอีกทีนะคะ
เอาละค่ะจบลงไปแล้วกับเกมคู่สองของเราวันนี้สนุกกันไหมคะ
สนุก
ได้รู้จัก
ไม่สนุกเลยค่ะ
ทำไม
เลยทำไมต้องเสียน้ำตา
มันเป็นยังไง
เรื่องมันเศร้าอ่ะทุกคนเสียเป็นกระเทยแล้วอู้อีมากร้องไห้เยอะ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีเรื่องดีๆค่ะทุกคน
เนื่องจากมี ลูกค้า ของเราก็ทำให้แบบชื่นใจขึ้นมานะคะ
ใช่
ขอบคุณ LEGASkincare นะคะเซรั่มบำรุงผิวหน้าของเราเนาะ ใครสนใจก็ไปติดต่อแฟนเพจเขาได้เลย LEGASkincare
ใช่ใน Facebook พิมพ์ว่า LEGASkincare นะคะ
ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็แบบสนุกสนานเนาะหวังว่าทุกคนแบบจะได้รู้จักเรามากขึ้น
ค่ะก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์นะคะแฟนเพจมาค่ะSiSด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ช่อง MawiloChannel นะคะหรือรายการมาค่ะSiSค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
ใช่ แล้วก็ต่อไปเราจะไปเล่นกิจกรรมที่ไหนไปทำอะไรอีกนะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนาะก็โควิดออกไปไหนไม่ได้ก็แบบพยายามหากิจกรรมที่เราพอที่จะแบบถ่ายเล่นๆกันได้เนาะแต่เราก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยก็คือเศร้ามากก็อยากให้ทุกคนเนาะช่วยกัน
ดูแลสุขภาพด้วยดูแลตัวเองด้วย
ใส่แมสล้างมืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ ค่ะ ถ้าอยากใครเครียดก็มาดูพวกเราสามคนเนาะ
แก้เหงาไปก่อนอาจจะช่วยได้นิดนึง
นิดนึงนิดนึงเรียกโอเค ถ้างั้นวันนี้พวกเราสามคนก็ลาไปก่อนนะคะ กับรายการ มาค่ะSiS เย้
Boys. Parties. Style. Fame. Glamour. Runway. Style. Fame. Boys. Parties. Style. Fame.